ปัญหาเศรษฐกิจโรคโควิด สิบเก้า อดีตหัวหน้าฝ่ายบุคคลผันตัวเองเป็นนายของตัวเอง เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเมนูเด็ด จิ้มจุ่ม สูตรกัญชา นั่งกินริมน้ำแบบชิวๆ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณริมถนนศรีราชา หนองเยบู ก่อนถึงปั๊มบางจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พบร้านชื่อคำอร่อย เป็นร้านทั่วไป ขายก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น เนื้อตุ๋น และอาหารอีสานรวมถึงเมนูเด็ดจิ้มจุ่มสูตรกัญชา โดยใช้เนื้อวัวสด ตับหัวใจ เอ็นตุ๋น เนื้อตุ๋น ขอบกระด้ง สไบนาง และลูกชิ้น หมูตุ๋นสูตรเด็ด เปื่อยๆ นุ่มๆ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็ต้องติดใจในรสชาติและบรรยากาศ เมนูที่มาแล้วต้องสั่งนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด แต่ก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกหลายอย่าง ข้าวราดบะหมี่เป็ดโดยทางร้านได้ทำแพสามารถนั่งชิลริมน้ำ ส่วนกลางคืนก็จะมีนักร้องขับกล่อมร้องเพลงยุค เก้าสิบ นายสมบัติอุ่นศรีหรือเล็กคำอร่อย อายุ ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของร้านได้เปิดเผยว่า หลังจากที่กัญชาได้ปลดล็อกแล้ว ตนเองมีไอเดียเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำซุปกัญชา โดยเป็นสูตรของตนเองและกัญชานั้นก็ได้มีใบเซอร์รับรอง เพราะตนเองได้ผ่านการอบรมหลักสูตรโดยวิสาหกิจทางร้าน ร้านมีเมนูและน้ำมีหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเป็นก๋วยเตี๋ยวแนวออกโบราณ เพราะทางร้านเราใส่ใจในการตุ๋นเนื้อและหมูมาก ต้องได้ที่ถึงจะนำออกมาขาย ร้านนั้นตั้งอยู่บริเวณถนนเส้นหนองยายบู ชื่อร้านว่าคำอร่อย และทางร้านยังได้มีแพลอยน้ำไว้ให้สำหรับรับประทานอาหาร ทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืน โดยมีเมนูอาหารอื่นๆ อาทิ ส้มตำก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดง กรอบข้าวหน้าเป็ด มีหยก เป็ด และอื่นๆอีกมากมาย ช่วงกลางคืนยังมีดนตรีสดให้ฟังทุกวัน นอกจากนี้จะขอแนะนำเมนูกุยช่ายเจยุมีทั้งหมดสามไส้ ได้แก่ไส้เผือก ไส้หน่อไม้ ไส้กุยช่าย ไส้เผือก น้ำจิ้มออกรสเปรี้ยวหวาน แต่ไม่จัดมาก ส่วนร้านคำอร่อยนี้เกิดจากบ้านภรรยาที่อยู่อำเภอหนองใหญ่ ได้ปลูกต้นกุยช่ายเยอะพอสมควร แต่ในช่วงนั้นตลาดที่หนองใหญ่ไม่สามารถรับผลผลิตที่ผลิตออกมาได้เป็นจำนวนมาก จึงเอาไปใช้เอง โดยได้ตระหนักหาร้านที่เขาต้องการใช้ต้นกุยช่ายเป็นจำนวนมาก เพราะเราสามารถผลิตได้มากพอกับที่ทางร้านต้องการ จึงติดต่อไปที่ร้านแม่ยุ ซึ่งเป็นร้านดังที่ขายขนมกุ้ยช่ายที่พนมสารคาม โดยขายในราคากลางที่น่าพอใจ และได้ส่งต้นกุ้ยช่ายกับร้านแม่ยุตั้งแต่นั้นมา โดยได้ลองชิมกุยช่ายของร้านแม่ยูแล้วก็รู้สึกถูกใจ เพราะมีรสชาติอร่อย จึงรับกุยช่ายจากทางร้านมาขายในพื้นที่อำเภอศรีราชา ควบคู่กันกับทางร้านที่นำต้นกุยช่ายไปส่งเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ ตอนแรกๆพวกเพื่อนๆก็หาว่าบ้า เพราะระยะทางมันเป็นระยะทางไกล แต่ในช่วงแรกก็ยังไม่สามารถทำยอดได้ตามที่คาดหวัง แต่เรามียอดมีความเชื่อว่ามันอร่อย สามารถที่จะทำตลาดที่นี่ได้ จึงลองให้เพื่อนๆสิบคนลองชิมกุ้ยช่ายจากหลายๆเจ้า เจ็ดคนเลือกของแม่ยุ อีกสามคนเลือกของเจ้าอื่น จากนั้นก็เริ่มได้รับการตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งได้โพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆ เพื่อขยายตลาดให้คนรู้จักและสั่งซื้อสินค้า พอช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ได้ยอด สามสี่ร้อย กล่อง พอไปส่งผักก็รับสินค้ากลับมาส่งเพื่อไม่เป็นการเสียเที่ยว ด้วยยอดที่เยอะมากขึ้นนี้เอง จึงได้มีแผนการตลาดใหม่ก็คือ ติดต่อร้านดังๆในพื้นที่ที่มีลูกค้าไปใช้บริการมากๆ เราก็นำสินค้าไปฝากขาย วันหนึ่งกิจการเติบโตจนได้ยอดพอสมควร ก็เลยออกจากงานประจำซึ่งมีรายได้ประจำอยู่แล้วประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท เพื่อมาทำกิจการนี้อย่างจริงจัง เพราะโรงงานนั้นไม่สามารถทำได้คงทนถาวรเหมือนกับการค้าขาย พอออกจากงานมาก็ลุยทางด้านนี้อย่างเต็มที่ ซึ่งเพื่อนพนักงานคนไหนสนใจก็สามารถนำไปขายต่อได้ โดยที่เรามีราคาส่งให้ โดยทางเราเองนั้นรับมาจากทางร้านมาบวกกำไรก็ห้าบาท คนที่ไปขายต่อก็ได้กำไรสิบบาท เลยทำให้กิจการโตเร็ว จนทำให้วันหนึ่ง ความคิดที่อยากจะมีหน้าร้านเป็นของตนเองจึงทำให้มีความคิดว่าอยากจะเปิดร้านที่สามารถรองรับและจำหน่ายสินค้าของตัวเองได้ จึงทำให้เกิดเป็นร้านคำอร่อยขึ้นมา ซึ่งเป็นร้านที่รวบรวมทั้งอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว อาหารไทยอาหารอีสาน สินค้าที่เป็นขนมดังๆจากร้านต่างๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมกุ้ยช่ายที่เป็นต้นกำเนิดมาให้เกิดร้านนี้ขึ้น ซึ่งใครที่ผ่านไปมาทางถนนเส้นศรีราชาหนองยายบู่ก็สามารถแวะเวียนมาใช้บริการของทางร้านได้ นิวส์ ยี่สิบสี่ จารุสุขศรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน